บอกพ่อกับแม่ว่ามาเซเว่นเดี๋ยวสิเลี้ยง สิเอาหยังคะ
หูฟัง
บูเดี๋ยว โอ้คุณแม่จะเล่นแบบแพ็คเลยทีเดียว เลยเร็วๆแล้วสิเอาสิว่าใส่บาตรเลย อันจะเพศยังคะ
ใส่บาตรจ้า
น่ะ บอกพ่อกับแม่ว่ามาเซเว่นเดี๋ยวสิเลี้ยง สิเอาหยังคะ
อืม
สิเอาหยัง
ได้ หูฟัง
บูเดี๋ยว โอ้ยกุมกำมับเลยทีเดียว ขนมอันละห้าบาทสิบบาทจังซี่นะพ่อ
โอ้
เออเออประมาณนั้นนะ
เอา
เอาไปหาเรื่องเอาไหม
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เออ เอาใส่ละแม่คอย คุณเทพลีคุณจะเอาอะไรคะ
ยังไม่รู้
เหมือนทุกคนจะคิดอย่างเนาะ
นี่นะครับมื้อนี้มื้อนี้มี มี
มี
อันคนรวยเศรษฐีนี่เพิ่นสิมาเลี้ยง เพิ่นบอกว่าสิเอาหยังเพิ่นก็ให้เอาตามใจเดี๋ยวเดี๋ยวสิจัดให้ของที่แพงที่สุดของที่แพงที่สุดนี่ในร้าน
เดี๋ยวทุกคนจำได้บ่ว่าเราเคยเลี้ยงลูกศิษย์ เอ้ย เอาแพงที่สุดว่าซั่นเลี้ยงให้เอาเอาเอาอิหยังก็
กินสิเต็มอิ่มโลด
กินกินให้เต็มอิ่ม คนละไม้
เออกินสิเต็มอิ่มพูดเอาใหม่
ไม้ละเท่าไหร่อ่ะ ไม้ละสิบ ข่อยรู้ค่าเกิดอะไรเรื่องนี้ บ่ต้องมาแถมแถมนี่ ไม่ได้นะ ว่า
หูฟังหูฟังจะได้หูฟัง
เออมีแล้วทั้งสองข้างนะบ่ต้อง หาของกินไป ทุกคนดูสิหากันอย่างกับมาคอมเมนต์แน่ คุณนะ ไอ้ก็ใส่ย่อยนะจ๊ะ ขอมีเงินตอนนี้ที่ตัวเศร้าบาทพี่น้อง ได้ยินเนี้ยก็ว่าหันเนี้ยก็อย่าเอาหลายที
เออเราหลาย มันจะกินเนี่ยก็ มันจะกินโคตรตากู
ไปหาแนวกินก่อน ไอ้คุณจะกินอะไร อ๋อมันก็โอ้มันก็โอ้อาหารหมา ได้แล้วได้แล้วได้ยังน่ะโอ้เยี่ยมแนวนี้ได้เลี้ยงกันไปยาวๆอยู่ค่ะแนวนี้
เพื่อเพื่อเพื่อสุขภาพ
Good very good โอ้คุณแม่จะเล่นแบบแพ็คเลยทีเดียว เลยเร็วๆแล้วสิเอาสิว่าใส่บาตรเลย
เอาตะกร้ามาหน่อย
โอ้
อันจะเพศยังคะ
ใส่บาตรจ้า
น่ะ
คุณแม่นะใส่บาตร
โอ้วันเกิดคุณแม่โอ้วันนี้วันเกิดคุณแม่นี่นา
จ้า
อ่าเต็มที่เลยค่ะ
ไป ไปก็จะไปให้คุณแม่ต่อ
โอ้คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเช็คเงินในกระเป๋าแป๊บนึงเขาทราบว่าพ่อซัพพอร์ตก่อนไหนบ่นี่เลือดเอาเงินได้บ่
ได้
โอเคเดี๋ยวจะซื้อโอนให้
เอ้า
อะไร อะไร
อิหยังล่ะ
เออเอาซ้ำนั่นนะเออ อ่ะเพื่อ
เพื่อสุขภาพ
เอาอีนี้เด้อ เอาอีนี้เด้อ
ฮะ
เอ๊ะเริ่มจะบ่อยากยังแล้วตอน อ่ะไปไปค่ะ โดนโดนเทีย โอ้ลุนใส่กระตา โอ้แม่น ตะกร้า
เอาคุณว่ามาจะมาสามสี่คนนี่มานี่มารถเนี่ย
มารถคันเดียว
รถคันเดียวเอานี่ไปอีก
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวตำรวจจับ
อุ้ยเกิดที่เกิด รถมันถามมันบอกอะไรมันบ่อยากเกิดเป็นรถเลย
ไปหาเอาหยังกินก่อน โอ้มีเงินสมทบ อายอายอาย
การต้องการ
เมื่อว่าเงินในกระเป๋ากูสิมีครบพอจ่ายบ่
จ่ายคนละครึ่ง
พอ
ต้องการจ่ายคนละครึ่ง
บ่น่าใช่ จ่ายไปทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท แต่เรานั้นเงินไม่พอ โดยจบของคุณแม่ แล้วก็คุณปุญญวี แอนคุณพ่อรวมกันนะคะ